ด้วยกันสองคน ประกอบด้วย แม่และลูก แต่อะไรในบ้านหลังนี้ ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นอย่างที่เห็นนะ ลูกจ๋า วันนี้เรากินข้าวเย็นด้วยกันไหม วันนี้แม่ตั้งใจจะทำของที่ลูกชอบเอาไว้ให้ลูกกิน
ไม่ว่างอ่ะกินข้าวกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้มีนัดกับเพื่อนไว้ไปนะ แล้วชายหนุ่มก็ปิดประตูดังปังออกจากบ้านไป
วันต่อมา ลูกจ๋า วันนี้แม่ทำของโปรดของลูกเอาไว้ให้ นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหม เราค่อยออกไปข้างนอกเถอะนะลูกนะ
ไม่ได้อะวันนี้มีนัดคุยงานอยู่เนี่ยกินข้าวกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้ไปนะแล้วชายหนุ่มก็เดินออกจากบ้านไปแล้วในวันต่อต่อมา
ลูกจ๋า วันนี้แม่ไปจ่ายตลาดมา ได้ของดีๆมาเยอะเลย แม่ตั้งใจว่าจะทำของที่ลูกชอบเอาไว้ให้ลูกกิน กินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหมลูก
โอ้ยไม่ได้คืนนี้มีนัดกับเพื่อนเนี่ยรีบบอกไปแล้วแม่กินเถอะกินกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเช่นทุกครั้งชายหนุ่มก็เดินออกจากบ้านไปและในคืนนั้นเองชายหนุ่มกลับบ้านมากลางดึกหลังจากออกไปเที่ยวมา
แต่พอเขาเปิดประตูบ้านขึ้น สิ่งที่เขาเห็นก็คือ โต๊ะที่มีอาหารอยู่เต็มไปหมด พร้อมกับผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่บนหัวโต๊ะรอการกลับมาของลูกชาย กลับมาแล้วเหรอลูก กินอะไรก่อนไหม แม่ทำกับข้าวไว้ให้ลูกเยอะแยะเลย กินก่อนเข้านอนเถอะนะลูกนะ
ด้วยความเมาและรำคาญของลูกชายปัดอาหารที่แม่ตั้งใจทำสุดฝีมือเพื่อเขาโอ๊ยยุ่งไม่เอาเลยอะให้ใช้ที่รอกินข้าวอยู่เนี่ยข้าวจะกินกันเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้อ้วกจะแตกแล้ว แล้วลูกชายก็เดินทิ้งไปไว้แต่ผู้แม่ใจดีกับกองเศษจานอาหารในห้องที่เงียบกริบ เหตุการณ์แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและภาพที่จะเห็นอยู่ตลอดคือโต๊ะที่มีอาหารอยู่สองที่เก้าอี้อยู่สองตัวกับหญิงชราผู้เป็นแม่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง
ลูกจ๋า วันนี้จะออกไปไหน ว่างไหม มากินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหมลูก
มันจะอะไรกันนักกันหนาก็เรื่องกินข้าวเนี่ยทำไมเตรียมมาอื่นได้หรือไงคะ
ผู้เป็นแม่นิ่งเงียบและผิดหวังเหมือนทุกที แต่ในครั้งนี้แม่ตัดสินใจว่า แม่ก็แค่อยากมีเวลากินข้าวกับลูก อยากเห็นหน้าลูก เวลากินข้าวของแม่อย่างอร่อยอร่อย เหมือนตอนที่ลูกยังเด็กๆไงล่ะลูก แม่ชีวิตแม่ก็เหลือเพียงแต่ลูกเท่านั้น ถ้าไม่ให้แม่กินข้าวกับลูก แล้วจะให้แม่กินข้าวกับใครล่ะลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันรีบกลับมากินด้วยรอไปก่อนละกัน
จริงเหรอลูก สัญญากับแม่แล้วนะ ว่าจะมากินข้าวเย็นกับแม่
เออสัญญาพูดมาเถอะเว้ย แล้วลูกชายก็เดินหายไป
แต่ถึงชายหนุ่มจะตอบกลับแม่มาด้วยท่าทีที่รำคาญเท่าไรแม่ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แม่รีบหยิบตะกร้าเดินออกไปจ่ายตลาด แล้วรีบเดินออกจากบ้านท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว เมื่อมาถึงตลาด แม่ซื้อวัตถุดิบทุกอย่างสำหรับทำกับข้าวที่ลูกชอบ ต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหน ของในมือจะหนักแค่ไหน หญิงชราก็คงตั้งใจซื้อของอย่างเต็มที่ เพื่ออาหารเย็นสุดพิเศษของลูกชายสุดที่รักของเธอเท่านั้น
จนกระทั่งตกเย็นชายหนุ่มก็ได้กลับบ้านเพื่อจะมากินข้าวกับแม่ตามที่ได้สัญญาเอาไว้แทนที่คุณจะได้กินข้าวอย่างยาวได้ต้องมากินข้าวที่บ้านเสียก่อนเสียเวลาจริงๆชายหนุ่มเปิดประตูบ้านพร้อมตะโกนว่าเอาเอามามามากินข้าวผมไม่มีเวลามากนักนะผมนัดเพื่อนไว้เนี่ยต้องรีบออกไปข้างนอกต่อ แต่ชายหนุ่มก็ต้องตาค้างเมื่อเห็นอาหารบนโต๊ะเพราะอาหารวันนี้พิเศษกว่าทุกๆวัน มีอาหารทุกๆอย่างที่ตัวชายหนุ่มชอบเท่าที่เขาจะนึกออกได้
และที่หัวโต๊ะนั้นก็ยังมีแม่ที่นั่งหลับอยู่ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มอิ่มเอิบท่ามกลางอาหารมากมายของที่ลูกชอบทั้งนั้น และที่แม่ทำเองกับมือ
แม่ทำอาหารทั้งหมดให้เราเหรอเนี่ย ชายหนุ่มคิดในใจและรู้สึกดีใจที่แม่ทำอาหารมากมายให้ตนขนาดนี้ แม่ผมไม่คิดเลยว่าแม่ตั้งใจทำอาหารขนาดนี้ขอบคุณนะครับแม่มามามาเรามากินข้าวกันดีกว่า
หญิงชรายังคงนิ่งเงียบไม่ยอมตอบลูกชาย
เอ๊ะแม่ตื่นได้แล้ว ผมกลับมาแล้วนะอยากกินอาหารบนโต๊ะนี้จะตายแล้วเนี่ยเร็วๆชายหนุ่มจึงเดินไปจับตัวแม่ด้วยในวินาทีที่เขาแตะตัวแม่นั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างผิดแปลกไป
สัญชาตญาณของชายหนุ่มถูกต้องที่สุด ซึ่งในวินาทีต่อมานั่นเอง เขาก็รู้ได้ทันทีว่า แม่ไม่หายใจแล้ว
ในวันต่อมาชายหนุ่มนั่งเงียบอยู่หน้าศพท่ามกลางเสียงคนซุบซิบนินทา เห็นว่าตายเพราะเหนื่อยเกินไปนะ
นั่นสิแกแก่ขนาดนี้ไม่มีใครมาคอยรับคอยส่งไปจ่ายตลาดคนเดียวทุกวันอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยอีลูกอกตัญญูน่าจะรู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่หรอกฉันจะอย่าไปว่ามันนะรำคาญแม่มันจะตาย
น่าสงสารเนาะป้าแก่ขนาดนี้ยังมีลูกอกตัญญูขนาดเนี้ยน่าจะสมควรไปลงนรกนะแกเนาะ
สารพัดคำนินทากระจายไปทั่วงานศพแต่ในหัวของลูกชายหนุ่มไม่มีเสียงของคนพวกนั้นอยู่เลยชายหนุ่มจ้องมองมือของแม่ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์และนึกในใจว่าแม่นี้มือเหี่ยวมากขนาดนี้แล้วนะแก่ขนาดนี้แล้วแต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเลยเรามัวแต่สนใจชีวิตประจำวันของเรามานานกี่ปีแล้ว
ถึงได้ไม่รู้เลยว่าแม่ของเรานั้นแก่ชรามากขนาดนี้ทำไมเรายังคิดว่าแม่เราแข็งแรงดีอยู่นะ ทุกครั้งที่แม่ชวนเรากินข้าวเรามักตะคอกกับแม่ไปว่ากินข้าวแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้นี้ไปก่อนนะเพื่อนสำคัญกว่า แต่เรากินข้าวกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ แล้วเรากินข้าวอะไร ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลย
ชายหนุ่มหันไปมองอาหารมากมายที่นำมาวางในงานศพของแม่เขา แล้วน้ำตาของชายหนุ่มก็ค่อยๆรินไหลออกมา แต่ต่อให้แม่ให้น้ำตาเขาจะรินไหลออกมามากแค่ไหน
แม่ของเขาก็ยังคงนิ่งและไม่ตอบเขา เหมือนในวันแรกที่เขาได้กลับมาถึงบ้านแล้วสนใจแม่ของเขาเป็นครั้งแรก แม่ของเขาจะไม่ฟื้นขึ้นมาหาเขาตลอดกาล จบบริบูรณ์ค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ